สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันใน Moving Out ใน part ที่ 2 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในเล่นด้วยช่วยกัน
ใช่ครับ ไปเล่นกันเลย
ไปเลย ขัดไปเลย
ไปขนของกัน
ลุย ไม่ได้วอร์มด้วย
มายูนิคอร์นมาแล้วครับ
เฮ้ย
มาแล้วครับ ลูกบอลมาแล้วครับ
ฮึบจะล่วงโอเคโยนมา
โยนลงมา
3 2 1
โอ้โห
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาหล่นไปแล้ว
อืบ
ลากไปก็ได้
ลงเหอะลงเหอะ
เสร็จแล้วเนี่ยได้แล้ว แล้วก็อันนี้อะไร มีอันนี้ก็โยนไปก่อนแล้ว โอ้โหไม่แม่น
มาแล้วครับ
ลูกบอลด้วยเหรอ กี่อย่างอะ22 อย่าง
ลูกบอล เตะบอลหน่อย
หมดจังตัวนี้เคลียร์แล้ว
ตอนนี้เราห้ามทำของพัง ไป มาแล้วก็อีมาแล้วครับ
นี่พอโยนได้
นี่แล้วก็กระโดดข้าม
มีลุงขึ้นเนี่ย
ใช่
หมดยัง ที่เหลือน่าจะ เอ้าหาตายอะ ทำไมเมื่อกี้โดนเลย
ห้ามตกน้ำ
กระโดดไงวะเนี่ย
จะ
เฮ้ย พัง
เมื่อกี้ฉันยังไม่ได้ทำเลยนะ
หมดยังตรงเนี้ย มา
อืบลง
ไปเอาไปไว้เลยก็ได้
แน่แน่เฮ้ยไม่ยานางเยอะ โยนเถอะ มา
ดึงขึ้นไปเลย4 นาที
นั่นแหละ
เอาไป
เห็นมาแล้วค่ะไปกันต่อ
โซฟาไหม
นี่ตกมาว่า
โซฟา เอาไปอันนี้โซฟาอะไรเนี่ยมันเป็นงูเลย
โซฟาย่อส่วน
ลากไปลากไป
อันนี้ไม่ได้ซะด้วยโยนไม่ได้ซะด้วย
อะไรอะ โยนไม่ได้โอเคต้องลาก โอ้โห ยาวเลยแนวยาวเลย
มันหนัก
อ่ะ สวยแล้ว
ที่เหลือคงต้องโยนแล้วอ่ะ
เอาละ โซฟาออกตรงไหนดีวะเนี่ย
โอเคลงเลยก็ได้
ลงเลย มันโยนหน้าไม่น่าถึง ดันลงได้ไหม
ลง ลง ไป
ไป
เอา
ได้ปะ ปึ๊บ
เอ้ยเราต้องโยน
1 2เริ่ม โต๊ะ
แอน
1 2
ไป
ต่อไปเหลือทีวีกับตู้เย็นละไปทีวีคนเดียวได้ไหม1 2 3เอาไหม1 2 3เอ๊ะ
แอนไป โต๊ะติดโต๊ะติดโต๊ะติด ไปติดอ่ะ
หนึ่งสอง อีกอันหนึ่ง หนึ่ง ครบปะ
ไม่ต้องทำเลยไปชิ้นสุดท้าย
ลากลงไปเลยก็ได้ปะ ลากขึ้นรถแม่งเลยเสร็จแล้วเนี่ย เอาสุดท้าย เฮ้ย หมด
เรียบร้อยลงหมดเลย
โยน หนึ่งสองสาม
เอาใหม่อันนี้ใหม่ ตรงมา โอ้ยต้องเอาโซฟายกอะต้องเอาโซฟาขึ้นอะ
โยนเข้าไป หนึ่ง
นี่นะ
ต้องดันเข้าต้องดัน
ต้องดันเข้าอ่ะ
ไม่เข้า
สวย อันนี้โยนอันนี้โยน
หนึ่งสองสาม เนี่ยสวยเลยปึ๊บไปอ้าวเรียบร้อย10 นาทีเลยนะแรกเอ้า What
อึ๊บอ่ะช่วยดัน
นั่น
อ่ะฮะ
ข้างนู้นมันเลย
เอ๊ะเสร็จ สักที
ครบแล้ว
ครบแล้ว
เยอะมาก10 นาทีโอ้โห
ตรงแล้วมั้งนะ มา let's go
จังหวะนี้มา หนึ่ง
กระโดดดึง
อะไรลงไป อะไรลงไปก่อนก็ได้ เฮ้ย จับได้ไหนอยู่ใกล้อันไหนเอาลงมาก่อน ลงไป ไหลลงมาเลยอะไรไหลลงมา โอ้โหเลื่อนนะ
ยกเถอะ
ไป
ปล่อยมันเท่าไหร่ แล้วก็มายกต่อ
ไป
ไมโครเวฟ
ยกไป
ดีของไม่พัง
มีโต๊ะยาวๆปะเนี่ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองฮึบหนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองฮึบ
มาเอาวันนี้หน่อย
ฮึบ
เตียง
เอ้าเอ้ยเกาะได้ไงวะเนี่ย มันจะล่วงแล้วหนึ่งสอง สาม พัง
อีก
ไม่ถึง สองฮึบขึ้น ไม่ถึงว่ะโอ้โหพังหมดเลยครับทีนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับทำเวลาไปก็ดีกว่าเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ8 นาทีอะ อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยน้ำมันเหรอ
ตรงนี้
มีแกะด้วยใช่ไหมที่เห็น
ฮะ
อาจารย์น้องแก ไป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 มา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 ทุกคนมาเหยียบกัน
อ้าว
โดดไล่หนีพี่เบ้า
รถอยู่ไหนวะเนี่ยรถเรา
นู่นเนี่ย
เฮ้ย โอ้
แต่เพิ่งมาก่อกวนตอนนี้นะครับ
นี่ไงด่านเริ่มยากแล้ว มา
ไป let's go โอ้ เกือบตาย
อ๋อถ้ารถเหยียบของของหาย ของหายหมดเลยก็คือมันจะกลับไปอยู่ที่เก่า
ปะเรียบร้อย
เอาอะไรออกได้เอาออกไปก่อนแล้วกันใครหยิบเจอไหนเอาออกไปก่อนเจอไหนหยิบไปก่อนเอ้า แม่งเอ้ยมันติดโอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อย หมดแล้ว ยังโยนไหม ฮึบ สวย ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้
สองฮึบอ้าว
ไม่ได้
เวนเอาอีกทีที อีกทีหนึ่ง หนึ่งสองฮึบ โอเคเฮ้ยรถทับมานะ เฮ้ยไม่โอ้โหดีนะของไม่เป็นไร
เคยลื่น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 ดิบดิบ
เฮ้ยหนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองฮึบ แกะไปเลย
มันเป็นแบะ
เรียบร้อยโยนไหมหนึ่งสอง ถึงไหม ได้ด้วย เอาแกะไปด้วยเหรอมันคือแกะใช่ไหม
แกะด้วย
<laughs>
ไป แกะ
ไป
กลับบ้าน
โอ้โห ธรรมดาไปทั้งหมด1 นาทีเอ้ยโอ้โห
ไป
ได้แต้มแรกเลยเนี่ยจับไก่อะ จับไก่จริงปะเนี่ย ใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยมาดิโอ้โหเอาว่ะมันแน่นี้
วิ่งไวขนาดนั้นเลยเหรอวิ่งไวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วคือ
เรียบร้อย
จับไก่จับไก่
จับไก่
เฮ้ยโอ้ระวังประตูหนีบระวังประตูหนีบวัวปะ
ระวังนะ
โอ้
กับดัก
วัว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 
เอ้ยเดี๋ยวหนูมานะ
วัวมันยากมาก
นี่
ต้องเดินอ้อมเอา หมูหมูหมู โอ้ ลื่นลื่นลื่นแป๊บนึงนะ ต้องโยนต้องโยนต้องโยนได้ปะเอ้ยเอาวะ
ไปไหน เดี๋ยวหนูจับตูด
เร็วเร็ว
ไปได้แล้วได้แล้ว
หนึ่ง สองฮึบเอา
บักหาสิว้าว จะมัวได้ละ
หนึ่ง สองฮึบโยนเลยเอา
มันโยนไม่เข้าหรอก
เฉียงเยอะเฉียงเฉียงเฉียง
เรียบร้อยไม่ดันน่ะ มาไม่ทันในตรง เนี่ยวัว
เรียบร้อย อ่ะไป ฮึบ ต้องกั้นไว้ป่ะเนี่ยเอานี้กั้นไว้ก่อนป่ะ ไป ฮึบ
โยนเลยแล้วกัน
โอ้
ไป
เฮ้ย
สวยกันพอดีไอ้ไก่ไอ้ไก่มานี่ไก่
ต่อไว้ต่อไว้ต่อแล้วต่อแล้วโอ้ นี่นี่นี่คู่เลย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 ออกมาได้มันออกมาได้แน่ออกมาได้ออกมาได้สวย ยังไงยังไง ฮึบเรียบร้อยได้ฮะ ไป สวย เหลือแกะเหลือแกะตัวหนึ่ง
ไก่หมดยัง ไก่หมดแล้ว เฮ้ เฮ้ตายแน่
ไปได้ไหม
เจ้าวัวแกตายแน่
หมูได้ไหม
ได้
โอเคหมูขึ้น ครบไป สุดท้ายเลย สุดท้ายเลยเร็ว เร็วไม่ไหวแล้ว
ไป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 
ไม่ไหวแล้วโอ้ย
ไป let's go ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วไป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 
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไป อย่า ชนะสักที
สุดยอดครับ ทำงานก็ได้ดีมาก
เฮ้ยติดหลังจระเข้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เร็วไว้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 กระโดดไว้ เดี๋ยวล่วงเร็ว เฮ้ยได้อยู่
ตายหมดเลย เลยจระเข้จระเข้มีจระเข้แซนดี้ เอ้าผ่านได้ไงเนี่ย
จะผ่านได้ไหมทีเดียวเฮ้ยเอา เฮ้ย เฮ้ยดันดัน ดัน
เสร็จได้ เห็น อู้ได้แล้วอันที่สอง
ถือว่าเราทำได้ดี
ด่า
ผีบีบคอ
นี่หนูมีวิธีอ่ะ
ผีมันดึง
ตบผีตบผี
อ๋อ ไป
ขอย่อหลังหน่อยละกัน โอ้อาหยุดด้วย จับคอตายแล้ว
หนึ่งอ้าว เวนหนึ่ง สอง
เย้
ครบว่ะ ทีเดียวผ่าน
โอ้เก้าอี้เดินได้
โอ้โอ้ อย่าลอยอย่าลอยโอ้โอ้ โอ้
ยังจะรอได้อีก
หนึ่งสอง โอเค ไม่ใช่ลอยออกนะ
ว้าย
อึ๊บ ยกไปเลย จับไว้จับไว้ โอ้บ้านนี้ผีดุมาก เยี่ยม อุ้ย เอาว่าบัสอโกด แบบตีผีบ้าง ยังไงเอ้ยเอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว โดนผี
โอ้แม่งเอ้ย
อะไร
โอ้โหเสียเวลากับอันนี้มากโคตร
หืม
หนึ่งสอง
ไป
สาม
เย้ ไปแล้วบ๊ายบายอ่ะ goodbye
เรียบร้อยฮะ
goodbye อ่ะ
กูไปไหน
โอ้ย
หนึ่ง สอง ถึง
ถึง
เวลา
โอ้ยไป ไงหลังแล้วอ่ะ
โยนละสุดท้ายฮึบ
เย
เสร็จ โอ้โห
้
ด่านนี้ออก จุดซอก ไป ไป
ไป
สวยเฮ้ยเวลาจะ10 นาทีแล้วถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
ไป ไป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 
เร็ว
จ้า
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้
สุดยอดนะ Moving Out นะฮะก็ต้องขอพักไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ
บ๊ายบาย
ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะ
Goodbye.
กูไปครับ